สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะพาไปดูเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันหนึ่ง ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบแปด ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลครับ ก่อนลงสนามนะครับอาร์เซนอลตามหลังแมนยูอยู่หลายแต้มเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะเบียดแย่งแชมป์ได้จะต้องหยุดแมนยูให้ได้ในแมตช์นี้นะครับ แต่ว่าเป็นฝั่งเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจังหวะพอลสโคเปิดเข้าไป แล้วเป็นดไวท์ยอร์กใช้เข่าทำประตูครับเดวิดซีแมนผวาเลยนะฮะไม่กี่นาทีต่อมาครับเทียรี่อองลีตีไข่แตกตีเสมอให้กับอาร์เซนอลครับ แต่ว่าประตูนี้เหมือนเป็นการแหย่ลังแตนให้แตกครับ แมนยูมาได้ประตูรัวๆครับ ลูกที่ สอง ก่อนครับเดไวท์ยอร์กยิงเล่นทางหนีมือเดวิดซีแมนครับสองประตูต่อ หนึ่ง แล้วลูกที่ สาม ครับเดไวท์ยอร์กรับบอลจากเดวิดเบคแฮมกระชากหนีมาแล้วยิงลูกนี้ ลูกที่ สาม แล้วทุกคนจำท่าดีใจนี้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมด้วยนะครับ ลูกที่ สี่ลอยคีนครับ สี่หนึ่ง ลูกที่ ห้า โอเลกุน่าโซชา และลูกที่ หก แถมด้วยเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮม โอ้โห แมตช์นี้เละเลยครับอาร์เซนอลต้องใช้คำนี้จริงๆนะฮะต้องขออภัยแฟนบอลอาร์เซนอลจริงๆนะครับ แต่ว่าแมตช์นี้แมนยูเหนือกว่าแล้วครับชนะไปท่วมท้น หก ประตูต่อ หนึ่ง นะครับซีซั่นนั้นนะครับแมนยูคว้าแชมป์ไปมี แปดสิบ คะแนนนะครับ ทิ้งห่างอันดับที่ สอง คืออาร์เซนอลเจ็ดสิบ คะแนนนะครับ แล้วนี่คือที่มาที่ไปของดไวท์ยอร์กร่างไอคอนร่างใหม่ที่กำลังจะรีวิวให้ดูนะครับ เป็นร่างที่กดแฮตทริกใส่อาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกปี สองพันหนึ่ง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าจะมีความสามารถเป็นยังไงบ้างนะครับณวันนั้นดไวท์ยอร์กอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ตัวเล็กนะครับ เท้าหลักคือเท้าขวานะครับ ตำแหน่งหลักคือ ซี เอฟ นะฮะ ความสามารถในการเล่นเกมรุกเนี่ย เก้าสิบเจ็ด นะครับ ball control dribbling tight possession อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางจนเกือบน้อยนะครับ อันนี้น่าเป็นห่วงว่าจะเล่นลำบากหรือเปล่าในเรื่องของจังหวะการครองบอลและก็การพลิกบอลนะครับผม แต่ว่าจบสกอร์ เก้าสิบแปด ครับแม่ยิงไป สาม ลูกแบบนี้ต้องจบสกอร์ เก้าสิบแปด จริงๆ น่าจะให้ เก้าสิบเก้า ไปเลยเนาะ ไหนๆกันไหนๆแล้วนะครับ Heading เก้าสิบ นะครับ ทั้ง สาม ลูกนั้นไม่มีลูกโหม่งนะครับ speed เก้าสิบสอง ครับ speed ต้น เก้าสิบเอ็ด นะฮะ Kicking Power แปดสิบห้า พลังกระโดด เก้าสิบสาม ความแข็งแกร่ง แปดสิบแปด นะครับ balance ทรงตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นสำหรับกองหน้านะ ทรงตัวขนาดนี้นะครับ ความอึด แปดสิบแปด นะครับ แต่ว่ามีความดุดัน เก้ สิบสี่ pattern ค่าพลังคล้ายๆกับแอนดี้โคเลยนะฮะทุกคนถือว่าคล้ายกันหลายเรื่องแล้วใช้เท้าซ้ายได้ดีเหมือนกันด้วย มีค่าที่ สี่ สี่ ใช้ได้ทั้งสองเท้านั่นแหละครับทุกคน โอ้โห คล้ายกันอะไรจะขนาดนั้นฮะอย่างกับคู่แฝดเลย skill ครับร่างนี้มี สิบ skill นะครับเวอร์ชันนี้นะ มี step on ball control นะฮะ skill ครองบอลมี skill โหม่ง heading ฮะ chip shot control ยิงชิป มี skill ยิง dipping shot มาด้วย acrobatic finishing ครับ จบสกอร์กองหน้านะครับ first time shot ยิงจังหวะเดียว one touch passing one two นะครับ outside curler ปั่นก้อย penalty specialist นะครับ ยิงจุดโทษ fighting spirit นะครับ เลือดนักสู้แล้ว playing style ก็เป็น goal poacher เหมือนกันกับแอนดี้โคนั่นเองนะครับ โอ้โห จริงๆ ตั้งแต่ผมเล่น Winning มาแล้วนะครับ ทั้งยอร์กทั้งโค ไม่ว่าแค่เล่นเกม Winning อ่ะ แค่ดูบอลน่ะค่อนข้างคล้ายกันเลยนะครับ ส่วนสูงคล้ายกันนะครับ รูปร่างคล้ายกัน โอ้โห หน้าตาก็ยังคล้ายกันอีก ความสามารถก็ยังคล้ายกันอีก แล้วในเกมความสามารถก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกันเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเนี่ยแอนดี้โคจะดูดีกว่าเดี๋ยวว่ายอร์กในบางเรื่องนะฮะ ในเรื่องของการครองบอลการพลิกเนี่ยแอนดี้โคจะดูดีกว่านะครับ แต่เรื่องของการจบสกอร์การยืนตำแหน่งดูเหมือนว่าเดว่ายอร์กจะดีกว่านิดหน่อยนะฮะ แต่ภาพรวมเนี่ยค่าพลังของแอนดี้โคจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับร่างนี้เนี่ยมี skill เต็ม max สิบ skill นะฮะผมขอเปรียบเทียบกับร่างเก่านิดหน่อยนะครับผมสำหรับเดว่ายอร์กร่างเก่านะครับจะมีเพียงแค่ เก้า skill นะ คือผมงงตรงที่อะไรรู้ไหมร่างเก่าตัน เก้าสิบหก ด้านขวามือนะครับ มี เก้า skill ร่างใหม่มี สิบ skill ร่างใหม่เนี่ยมี skill เพิ่มมาคือ skill ยิงจุดโทษ หรือ Penalty Specialist นะครับผม ยิงจุดโทษเพิ่มขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ในเมื่อที่มาของร่างยิงทั้ง สาม ลูกนั้นน่ะไม่ได้มาจากการยิงจุดโทษเลย แต่เกมเพิ่ม skill ยิงจุดโทษมาให้ในร่างนี้ งงมากครับทุกคนงงมาก ย้อนไปดูร่าง Legend Player Card สีทองก็ไม่มี skill ยิงจุดโทษนะ แล้วเพิ่ม skill ยิงจุดโทษมาให้ร่างนี้ทำเพื่ออะไรงงมากครับ <laughs> หรืออาจจะเป็นการป้องกันไม่ให้เราเปิด skill เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าบางคนมีร่างเก่าเดี๋ยวว่ายอกไปแล้วนะครับ ก็ไปเปิด skill ที่ต้องการเพิ่มนะฮะ บางคนก็ไปเปิด skill super sub เอาไว้เป็นตัวสำรองระหว่างแรดฟอร์ดกับฟอร์ลันไปนะครับ เพราะว่าแอนดี้โคเนี่ยมี skill super sub อยู่แล้วในร่างใหม่นะครับ แต่ร่างร่างใหม่ของยอร์กเนี่ยมี สิบ skill เปิดเพิ่มไม่ได้แล้วไง เปิด skill เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ บางคนก็เลยใช้ร่างเก่าไปเปิด super sub แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดวัดกันที่ค่าพลังนะครับผมความสามารถของร่างใหม่เนี่ยจะตัน เก้าสิบเจ็ด ดีกว่าร่างเก่าตัน เก้าสิบหก นะครับ ค่าพลังที่เพิ่มขึ้นนะฮะของร่างใหม่ก็คือ finishing นะครับจบสกอร์บวกขึ้นนะครับ เพราะว่ายิงได้ สาม ลูกเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอีกอันนึงที่น่าตกใจสนใจก็คือ aggression ครับคือความดุดัน คล้ายๆกับแอนดี้โคเลยนะ มีค่าพลังความดุดันเพิ่มขึ้นฮะอาจจะมองว่าจังหวะที่เข้าปะทะเบียดกองหลังแล้วแย่งบอลกลับมาได้ นั่นคือความดุดันหรือเปล่า เออ อันนี้น่าคิดนะครับทุกคน ส่วนเรื่องความสามารถนะครับก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะว่าความสามารถคล้ายๆกับแอนดี้โคเลยนะครับแต่ว่าจะมีจุดด้อยกว่าแอนดี้โคในเรื่องของการครองบอลการควบคุมบอลนะครับ ball control ด้อยกว่านะครับเลี้ยงบอลด้อยกว่า speed เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะฮะแต่ว่าเรื่องของการจบสกอร์นะครับการหาตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวว่ายอร์กทำได้ดีนะฮะดูจังหวะนี้ฮะแหม stamina จะหมดแล้วนะครับแต่ก็ยิงเข้าไปนะครับ ดูท่าดีใจนะครับนี่ที่มาของร่างนี้อย่างน้อยๆนะครับผมก็เอาที่มาท่าดีใจนะครับผมมาไว้ในเกมด้วยครับจังหวะท่าดีใจ จ <laughs> ริงๆต้องมีเพื่อนมาช่วยดีใจด้วยนะถ้าในชีวิตจริงนะแล้วไปมุมธงด้วยครับไม่ใช่กลางสนามแบบนี้แต่อย่างน้อยท่าดีใจก็คล้ายคลึงฮะ ถึงแม้อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ยังได้กลิ่นไอของความเป็นไอคอนยังได้กลิ่นไอของท่าดีใจของที่มาของไอคอนร่างนั้นนะครับก็ยังดีครับแมตช์นี้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวยืนคู่กับแอนดี้โคนะครับเพราะว่าที่มาของร่างนี้ในแมตช์ที่เอาชนะอาร์เซนอล หกหนึ่ง เนี่ยแอนดี้โคไม่ได้ลงนะครับดไวท์ ยอร์กเนี่ยยืนคู่กับโอเลกุน่าโซชานะครับก่อนที่ท้ายเกมจะถูกถอดออกไปแล้วก็ส่งเท็ดดี้ชิลลิงแฮมลงมาด้วยนะครับ อ่ะอย่างไรก็ตามนะครับความสามารถของดไวท์ ยอร์กเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับการเลี้ยงบอลลำบากเหมือนกันนะถ้าเกิดจะแบบเอาความสามารถ เฉพาะตัวในการครองบอลของเขากระชากลากหนีกองหลังก็ลำบากเหมือนกันนะถ้าดวลเดี่ยวตัวเดียวนะครับแต่อย่างน้อยมี dipping shot นะฮะลูกนี้ติด dipping shot ยิงใส่ ฝั่งคู่ต่อสู้นะครับนี่ท่าดีใจอีกท่าหนึ่งจริงๆน่าจะไปมุมธงเนาะแล้วก็มีเพื่อนๆมาเฮด้วยนะจะเหมือนมากเลย เนี่ยฮะอย่างน้อยก็มี skill dipping shot มาด้วยนะครับจังหวะพลิกแล้วยิงแบบไม่ติด speed นะครับก็จะติด dipping shot ลูกบอลจะมุดๆแบบนี้นะครับทำให้ผู้รักษาประตูจะรับยากนะครับ ข้อสังเกตคือถึงแม้ว่า ball control จะน้อยนะครับแต่จังหวะพลิกเนี่ยผมทำได้หลายจังหวะนะรับบอลพลิกซ้ายพลิกขวาได้หมดนะครับก็เล่นได้ทั้งสองเท้าคล้ายๆกับแอนดี้โคแล้วก็ฟอร์ลันเลยนะฮะแหมตำนานกองหน้าไอคอนของแมนยูเล่นได้ทั้งสองเท้าหลายคนเลยนะฮะนี่ จังหวะพลิกก็ทำได้นะครับถึงแม้ว่า ball control จะไม่สูงมากเท่ากับแอนดี้โคนะครับ แต่ว่าลูกนี้มันก็อยู่ที่จังหวะบอลแล้วก็เป็นลูกหากินลูกถนัดของใครหลายคนด้วยนะครับ รับบอลแล้วรอจังหวะบังพลิกนิดนึงนะฮะแตะออกขวาออกซ้ายแล้วซัดเลยครับอย่าใช้จังหวะจนเกินไปเพราะว่าครองบอลไม่ค่อยดีนะครับแตะแล้วนี่หามุมหาช่องฮะ แมตช์นี้ก็กดแฮตทริกใส่บาเยิร์นไปได้ด้วยนะครับเนี่ยลูกที่สามครับ ท่าดีใจ ดูอีกรอบนึงฮะ ทำชิ่งกับฟอร์ลันนะฮะโซชาไม่มีในเกมนะครับมีแต่ในรูปแบบโค้ชนะฮะก็เลยยืนคู่กับฟอร์ลันซะเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเล่นแผนหน้าเป้าคนเดียวเนี่ยยืนลำบากนะความสามารถคือจะไม่ใช่แรดฟอร์ดจะไม่ใช่ฟอร์ลันน่ะยืนคนเดียวลำบากนะครับถ้าเป็นดับเบิลยอร์กแบบนี้เนี่ยต้องยืนคู่ครับยืนคนเดียวเอาตัวรอดลำบากครับคือถ้าเกิดยืนคนเดียวแล้วเวลาจังหวะยัดแล้วพลิกเนี่ยมันจะเป็นเป้านิ่งไง เซนเตอร์อาจจะมาประกบคู่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นหน้าสองเนี่ยก็สามารถทำชิ่งหรือแทงทะลุช่องหรือกองหน้าอีกคนนึงคอยดึงกองหลังออกไปนะครับจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะถ้าเล่นหน้าคนเดียวแล้วใช้ยอกเดี่ยวๆเลยเนี่ยลำบากนะครับเห็นไหมฮะ ฟอร์ลันดึงกองหลังไปด้วยตัวหนึ่งนะครับทำให้เวลายัดเข้าไปแล้วพลิกเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้จังหวะกระชากลากหนีลากเลื้อยบังแล้วพลิกดึงหลายจังหวะเกินไปอันนี้ลำบากเหมือนกันนะความแข็งแกร่งน้อย balance น้อยนะครับล้มง่ายนะ เนี่ยต้องแบบ คุณต้องเล่น คล้ายๆกับ มองว่านักเตะคนนี้ความสามารถกลางๆนะอย่าไปมองว่าเป็นไอคอนนะครับ <laughs> หลาย ๆ ครั้งที่เราเล่นนักเตะเก่งๆเนี่ยเราจะประมาทและเราจะแบบ เล่นอ่อนไปเชื่อไหมหลายคนเป็นเหมือนผมไหมถ้าเกิดผมเล่นไอคอนหรือเล่น full team ไอคอนนักเตะเก่งๆล้นทีมเลย ผมจะแบบว่าโอ้โห ผมได้เปรียบแหละใช่ไหมเราก็จะเหมือนเล่นด้วยความประมาทจนเกินไป ตรงกันข้ามถ้าเกิดเราเล่นทีมที่แบบค่าพลังกลางๆ หรือค่าพลังน้อยๆเนี่ยโดยเฉพาะ preset ทีมนะ ถ้าเกิดใครเล่น matchday แล้วเล่น preset ทีมนะ จะตั้งใจมากกว่าทีมของเราเป็นพิเศษ โอ้โห ลูกนี้โคตรสวยครับ ไม่มี skill ปั่นนะ แต่ยิงปั่นเข้าไปได้ยังไงไม่รู้งงเหมือนกัน จากจังหวะครองบอลมานะครับ ความสามารถในการครองบอลน้อยนะฮะ แต่ว่าจังหวะนี้เอาตัวรอดมาได้ต่อเนื่องนะครับ ดูฮะ กำลังจะบอกว่าเอาตัวรอดลำบากนะครับ แต่ถ้าจังหวะดีมันก็ พาให้เรามีช่องได้เหมือนกันนะ แล้วลองยิงปั่นดูแล้วเสือกเข้าเฉยเลยฮะ ลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจครับ <laughs> ดูฮะ แล้วเข้ามุมดิกเลยนะครับ อาศัย finishing ดีฮะ finishing สูงครับ ถึงแม้ว่าบอลอาจจะยิงไม่แรงหรือไม่ค่อยปั่นนะครับ มันก็เข้ากรอบดีนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะฮะ กองหน้าไอคอน สี่ คนของแมนยูนะครับแรดฟอร์ด ฟอร์ลัน แอดดี้โคเดไวยอร์กนะครับ ผมให้เดไวยอร์กเนี่ยอยู่อันดับ สี่ เลยนะครับ อาจจะเป็น backup ของ สอง คนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแค่ยอร์กกับโคเนี่ยลงเล่นคู่กันผมว่าสุดคลาสสิกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ